วีเล่าความจริงทุกอย่างให้กับเนโรเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นว่า ตัวเขาคือร่างมนุษย์ที่โดนแบ่งออกจากดาบยามาโตะอีกที ส่วนปีศาจที่ชื่อยูเซนก็คือ Vergil หลังจากที่ดันเต้สู้กับ Vergil ร่างปีศาจเสร็จ วีก็ได้เชื่อมร่างปีศาจและมนุษย์เข้าด้วยกันจน Vergil นั้นได้กลับมา สวัสดีครับผม TeaMaruu เดี๋ยววันนี้เราจะมาต่อแล้วกับ mission ที่ สิบแปด นะครับกับ mission Awakening นะครับผมไป let's go
You got some pretty big cojones for coming back.
กล้า มากเลยที่กลับมานะ
Just don't know when to give up.
ไม่รู้จัก ยอมแพ้เลยใช่ไหม
Get out of my way, Nero!
อย่ามาขวางทางฉันเนโร
Defeating you like this
เอาชนะนายในสภาพแบบนี้มันก็ไม่มีความหมายหรอกนะ
has no meaning.
Come on, Vergil.
เข้ามาสิ Vergil
Let's do this.
จัดมาเลย
Heal your wounds, Dante.
ไปรักษา แผลก่อนเลยนะดันเต้
Get strong.
ให้เก่งกว่านี้
After that,
จากนั้น
we'll settle the matter.
ค่อยมาตัดสินกัน
Thank you, Nero.
ขอบคุณนะเนโร เวนเอ้ย
If that's your brother,
ถ้านั่นพี่นาย แล้วเกิดอะไรขึ้นกับวีล่ะ
what happened to V? He returned
เขากลับไป
to himself.
เป็นตัวเขาเอง
Go home, Nero.
กลับบ้านเถอะนะเนโรเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับนาย
This doesn't concern you. Like hell.
กับผีนะสิ
I lost my right arm because of him!
ฉันเสีย แขนขวาไปก็เพราะ หมอนั่นนะ
This is not your fight.
นี่ไม่ใช่ศึกของ นาย
I need to stop him, and that's all that matters.
ฉันต้องหยุด เขานั่นแหละที่สำคัญ
I'm not gonna let you have all the fun,
ฉันไม่ให้นายสนุกอยู่คนเดียวหรอกนะดันเต้
Dante! You don't get it.
นายไม่เข้าใจ
Let me guess.
ให้เดานะฉันเป็นตัวถ่วงสินะ
I'm dead weight? Well, you can shove it up.
มันไม่ใช่แค่นั้นนี่ถ้าอย่างนั้นอะไรล่ะ
He's your father!
เขาเป็นพ่อของนายไง
What?
อะไรนะ
I had the feeling the first time I saw you, but I just wasn't sure.
ฉันรู้สึก ได้ครั้งแรกที่เห็นนาย แต่ฉันไม่แน่ใจ
And then I saw how the Yamato reacted.
หลังจากเห็นปฏิกิริยาของดาบยามาโตะ ฉันก็มั่นใจ
And I was certain. He's your father.
เขาเป็นพ่อของนาย
Now he needs an ass kicking.
ตอนนี้เขาต้องโดนดี
But I can't have you go kill your own dad.
แต่ฉัน ปล่อยให้นายฆ่าพ่อของตัวเองไม่ได้หรอกนะ
My father.
พ่อฉันเหรอ
That day,
ในวันนั้น
if our positions were switched,
ถ้าเกิดว่าเราสลับที่กันแล้วก็
would our
ชะตากรรมของเราจะต่างไปไหมนะ
be different? Would I have your life
ฉันจะได้ชีวิตของนาย
and you mine?
และนายจะได้ของฉันไหมนะ
Let's settle this.
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ดันเต้
Dante.
What?
อะไรเนี่ย
What's happening now?
เกิดอะไร ขึ้นพระเจ้าช่วย
Oh God, I thought it was over.
ดูมันจะจบแล้วสิ
This isn't good.
ไม่ดีแน่
We're gonna get dragged into this.
เราจะโดนลากไปด้วย
Dante,
ดันเต้
what happened?
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
My dumbass brother's back and I'm gonna rip him a new one.
ไอพี่ชายตัว แสบฉันมันกลับมาแล้วและฉันต้องไปจัดการมัน
Vergil's...
Vergil
How?
ได้ยังไง
Dante!
ดันเต้
Made it for Lady and she paid for it, so consider it a rental.
ฉันสร้างมันให้ เลดี้และเธอก็จ่ายแล้วฉันให้เช่า แล้วกันเฮ้ยเธอทำงี้ไม่
Hey, you can't just...
Okay, okay, we'll take care of that later.
โอเค โอเค
Right now, you three get the hell out of here.
แต่ค่อยจัดการทีหลัง ตอนนี้พวกเธอสามคน รีบออกมาจากที่นี่ซะ
I'm gonna go take care of old douchebag.
ฉันจะไปจัดการไอ้ง่านั่นเอง
Got a feeling this one's gonna be a doozy.
สัมผัสได้เลยว่าต้องมันแน่ๆโอเคครับไปแล้วก็วันนี้เข้าใกล้ความจริงขึ้นอีกหนึ่ง part นะครับแล้วก็อะไร
Never would have guessed you'd come back.
นึกไม่ ถึงเลยจริงว่านายจะกลับมา
Damn it, V.
บ้าจริงนี่มันแผนของนาย ทั้งหมดเลยแล้ววี
Was this your plan all along?
อ่ะก็ก็คือว่าตอนนี้นะครับเราก็เรียกไงดีของก็ค่อนข้างฟูนะครับตอนนี้หลอดเลือดใกล้ๆเต็มแล้วเหลือแค่หนึ่งอันก็คือที่เราจะไปเก็บกันนะครับใน mission นี้เป็นอ่าอะไรบวกสุดท้ายแล้วผมแล้วนายจะมีบวกอีกนะผมแล้วก็ไปเลยว่ะ let's go
Hey guys, where you been?
ไงพวกหายไปไหนมา
I thought you went back into Virgil.
นึกว่าจะกลับไปเป็นเวอร์จิลซะอีก
You're gonna wish you did.
เดี๋ยวก็คงอยากโอ้พ่อคนฉลาดดันเต้เรากำเนิดมาจากด้านมืดของเวอร์จิลแต่แกคงรู้อยู่แล้ว
Come to think of it,
จะว่าไปแล้ว
I did know something was off.
ก็ คิดอยู่ว่ามันแปลกๆเหมือน
Just like with my old brother.
กับพี่ฉันก่อนนะแล้วแกเสียเสี้ยวความคิดตอนเขาเป็นนีโรแองเจโลไม่ได้เชื่อมต่อเขาอีกแล้ว
Bound in his consciousness. We're here now.
เราอยู่ที่นี่เพื่อฆ่าแกด้วยความสมัครใจอิสระเสรีคนที่จะฆ่าแกดันเต้คือพวกเราไม่ใช่เวอร์จิล โอเคครับแล้วพวกนี้มันโหดมากเป็นไงเราต้องระวังด้วย ไป
Why the rush?
เอาเลย
I'm enjoying this.
อย่างเงี้ยมันยังได้มาดีกว่า โอ้ยมันตู้มันตู้โอ้ยใจเย็นนะใจเย็นนะ กีฟอน อ่า ก็ที่การต่อสู้นี่นะพวกนี้มันแพ้ของรัวๆครับแล้วก็จัดเลยอุ้ยมันกลับมาก่อนวะ แม่งเลย โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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 นะ ขออีกนิดนึงกิฟอน โดนโดนเป่าไป โอเคเรียบร้อย
Don't try that at home, kids.
อย่างเงี้ยไป เฮ้ยมันกลับมาไวจังวะเรายังไม่ทันได้คอมโบแล้วโอ้โห โอเคโอเค เฮ้ยไปไหนกิฟอน เฮ้ยไม่ใช่ดิอื้อหือกดท่าผิด เวนเฮ้ยโอเคนี่แหละ ตายได้แล้ว ตายเถอะ โอเคโอเคดันเต้ดันเต้โอ้โหเวลานอก ขอเวลานอก มา
Great.
มอไซค์คุมไม่อยู่นะเมื่อ กี้
Can't wait for the rematch.
โดนปั่นฟรีหนึ่งที นี่ปั่นฟรีเขาจะโดนโดนสายฟ้านะโอเค เราฟาดไปหนึ่งทีครับจากกิฟฟอนเออฮิวเลือดไป โอเคไป วันนี้เป็นมอนลองของเยอะ โอเค เก็บไปออโต้ตามพื้นนะครับเราก็ไปกันต่อเลย อ่ะนี่หมดเลยแหละ ไปเราเนี่ยเขาจะหมดแล้วนะ ตรงนี้มีริมเลือดด้วยดูซิเราทำลายเราจะได้อะไร อ่าฮะ เหมือนว่าจะเป็น อ๋อ อ่ะแล้วแล้วไงมันเกี่ยวอะไรตรงนั้น ก็คือถ้าฟังตรงนี้ ถ้าทางมันจะลงอย่างนี้เหรอ โอเคตามนั้นแหละทางมันก็จะลงมา
Whoops. That doesn't sound good. Yeah, I'm sure it's fine.
อืม เฮ้ยเปลี่ยนฟรีสไตล์ครับมันเป็นทริกสเตอร์ครับเราต้อง ใช้มันเดินทางสักเล็กน้อย เเราไปซื้อท่าวิ่งนันเต้มาเลยไงทำไมมันไม่วิ่งให้เราแต่ไม่เป็นไร อืมค้างคาวเหรออ่า มีเล็กน้อยตามทางไม่เป็นไรเราเก็บไม่ได้แล้วล่ะ เฮ้ยไม่ถึงอะ โอเคถึงแล้ว ตายไป ด้านหลังนี่มีไหมนะ ปกติก็ถ้าเกิดเป็นด่านอะไรแบบนี้ด้านหลังมันจะมีของลองยืนดิได้เปล่า ไอ้นี่ไงโอ้โห ถือว่าความจำดีครับ <laughs> ไป let's go พิชาก็จะโผล่อีกตรงหนึ่งนะ ไปเดี๋ยวเราไปกันเร็วๆหน่อยแล้วกัน เฮ้ยยังไง Tiger Bar โอ้ไม่ถึงเลยว่ะอะไรเนี่ย พลาดเยอะเราเนี่ย โอเค มา โอ้ยใจเย็นนะ ไม่เย็นแล้วตอนนี้ตอนนี้เราไม่เย็นแล้วเรา บวกมันคืน อืมปั่น โอ้ยอ้าว อะไรคือพอเรียกมาถึงหลอดที่มันต้องการแล้วมันก็แล้วมันก็ปั่นเราทิ้งแล้วมันก็หนีไปเลยโอ้โห
Running away? Nah, didn't think so.
เสียเลือดฟรีไม่เป็นไร ชิวๆครับ เราเก็บหลอดซินไว้ละ เดี๋ยวหลอดซินเนี่ยเราจะไปปลดปล่อยทีหลังนะครับ ซึ่งมันไม่ใช่ตรงนี้เนาะเราต้องไปไปปล่อยตอนที่มัน เขาเรียกว่าเจ้าเจ้าพวกนี้มันรวมตัวกันนะครับไป เก็บไปเอาปางทางนะ โอเคตายละ อ่ามาตรงนี้ก็ ถ้าผมจะผิดเนี่ยเราควรจะรีบจัดการมันนะ อะไรตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งย้ายมันออกไป อันเต้ ย้ายมันกลับไปอือ เราต้องจุดไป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  อืมโอเค นี่แล้วที่ผมบอกว่าเราจะหยุดมัน เพราะเราจะได้ Blue Orb อันสุดท้ายของเรายังไงล่ะ ไป Blue Orb Fragment ชิ้นสุดท้ายนะครับ รวมกันเป็น Blue Orb ธรรมดา ซึ่งตอนนี้เราเล่นแล้วก็เต็มแล้วนะผม ไปตบมือตบมือ <laughs> ก็นะครับแล้วที่ตอนนี้คือของเราค่อนข้าง full แล้วก็มีอะไรให้เก็บเพิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทางไปต่อเหรอ แล้วก็มีทางนอกลู่สักหน่อย เอ้ยเราลองนอกลู่เลยกันอยากรู้ไหมมีอะไร สักหน่อยสักหน่อย เฮ้ย red orb ก่อน เฮ้ยตรวจเลย โอเค เดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่าแล้ว ตอนนี้เราขอทำลายนี่กัน น่าจะเกี่ยวไอ้ด้านบนนั่นแหละครับ โอเค เราข้ามเลย เดี๋ยวมันจะเสียเวลาแล้วครับอะไรพวกนี้อะไรเนี่ย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห โอเค เราไปเรื่อยๆปะ เสียเวลาเลย อืม พวกนี้มันแบบเยอะเกินครับ แล้วของเราก็เต็มด้วย ไม่มีอะไรจะเป็นต้องสู้มันครับ ไปดีกว่า มาละ โล่งๆอย่างเงี้ย ชอบใช่ไหม มาเลยพวกนายอือโอ้โห โอ้โหเอาเลยอืมมันเอาเหรอ มันเอาเลยใช่ไหม ไปไหน อืม โอ้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมันกากลุงมันไม่ไหวละเยอะเกินวะ อี นายมันเป็นไรชอบชอบชอบลุมสองลุมหนึ่ง ไม่แฟร์ตัวเลยไม่เป็นไรตอบดันเต้แล้วจัดการได้ใช่หรือเปล่า เฮ้ยอ่าหลบก่อนอะไรเนี่ย โอเค ต่อยต่อยต่อยอ่า โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเอาอีกแล้วนะผมไม่ชอบเลยเนี่ยโอ้ โห
Like I'm back in Malay Island.
ก็แบบตีตีกันอยู่แล้วแบบ แล้วก็แบบแล้วก็ถอย คือแบบเลือดเราก็เสียฟรีก็ไม่เป็นไร ชิวๆครับ ชิวๆไม่ชิวอะไรอย่างงี้ ตามไปครับ กันแน
They know they don't stand a chance.
่
Are they trying to atone for something?
เทพูดประมาณว่าโอ้เดี๋ยวพวกนี้มันไม่มีทางสู้อีกแล้วมันแบบพยายามทำอะไรพวกมันนะ โอเคไป ไปหาคำตอบกันด้านหน้านี้แหละ let's go อ่านี่เป็นไม้เท้าวีนะ ซึ่งก็จะซัมมอนเจ้าสิ่งนั้นมานะครับไนท์แมนนั่นเอง ลูกชิ้นเนื้อตกลงมา ก็ค่อนข้างโหดใช้ได้นะครับอย่าประมาทมันเลยทีเดียวเชียว
Not the worst place to die. But that's not.
โอ้โอ้โอ้ ไปเราแปลงร่างสู้เลยดีกว่าไป อืมต่อยเป็นไนท์แมร์เถอะแต่เจอร่างนี้เข้าไป สู้ยังไงดีกว่า ไนท์แมร์อืม ฟัน มาเอาฟันต่อเนื่อง หนึ่งสอง สาม มา พอเกตแก้หมดแล้วก็ต่อยถ้าไม่ตายนะครับ แต่มันไม่ตายหรอกพวกนี้ พวกนี้มันจะกลับไปหิวเลือดมันนะครับ โดยเฉพาะเจ้าไนท์แมร์ โอเค โอ้ใจเย็นใจเย็นพี่ชายพี่ชายใจเย็น ให้เราตีหมาก่อนดีกว่ามา อืมจิ้มรัวๆรัวๆโอ้ใจเย็นเดี๋ยวพี่ชาย อุ้ยมันหลบได้อ้าวใจเย็นนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย อืมโดนฟาดไปไม่โดน โอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วว่าโหดแต่ว่าตอนเนี้ย เกรดเรามาแล้วดิ เอาไปไหน แต่ว่าไปไหนกันคือ อ๋อว่าไปซัมมอนเพื่อนเองเข้าใจแล้ว แต่เพราะอย่างนี้แหละ แกสู้ฉันได้ไงล่ะฮ่าฮ่าขอเบียวหน่อยนะไม่ไหวละ สักทีสักที เอาไปไหนละปั๊บตามไปอื้อ ปั๊บ ไปเราจบด้วยท่าไม่ตายเดี๋ยวครับ ปึ้มเรียบร้อยครับผม
Should have known better.
ควรรู้ตัว เองนะ
You got a good heart, but
แกมีใจสู้ดีแต่ลากหัวไม่คมเท่าไหร่เลยนะ
you're about as sharp as a marble. Perhaps.
ก็อาจจะใช่
But if you had even a little
แต่ถ้าแกคิดว่าสู้กับพวกเราแล้วลำบากแล้วก็ ก็ลองคิดดูสิว่าถ้าเจอ Vergil จะขนาดไหน
do to you. Go see for
ไปพิสูจน์เองเลยสิ
us.
ส่วนพวกเรา
This is our
นี่เป็นการบินครั้งสุดท้ายแล้ว
and the end of Vergil's night.
และเป็นจุดจบ ฝันร้ายของ Vergil
Godspeed,
รีบไปซะดันเต้
You'll
แกต้องรีบไป
Rest in peace, little chicken.
หลับให้สบายนะ เจ้าเจี๊ยบ
It's been a bash.
มันสนุกมาก แหมก็น่าเศร้านะที่ตรงนี้ต้องจากไปทางนี้นะ ไม่เป็นไร เราถือว่าเราได้สู้นายอย่างสมศักดิ์ศรีแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะขี้โกงไปแล้วแต่เฮ้ยเอ้ยปล่อย <laughs> ปล่อยซินสองรอบแล้ว เนโร โดดขึ้นมา
Where's Dante?
ดันเต้อยู่ไหน เขาเอาอยู่ เราต้องไปแล้ว
So this guy Vergil,
หมอนี่ Vergil เนี่ย
you know him?
รู้จักเขาเหรอ
Yes.
ดันเต้บอกว่าเขาคือพ่อของฉัน
Father,
มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทริช เขาคิดว่าใช่
His logic I had a hunch myself.
ฉันก็ว่างั้นเหมือนกัน
This doesn't make any sense.
นี่มันบ้ากันไปใหญ่แล้ว
I know you hate Virgil,
ฉันรู้ว่านายเกลียดเวอร์จิ ล
but you can't kill your own
แต่จะฆ่าพ่อตัวเองไม่ได้
It's true.
ใช่
You never recover from that.
นายจะกลับไป แก้ไข มันไม่ได้
You saved us.
นายช่วยพวกเราไว้นะ
You should be proud.
ยืดอกไว้ สิ
Now you can put all this behind you.
ลืมเรื่อง นี้ไปเถอะ นิโคหยุดรถเดี๋ยวนี้ หลังเรื่องทั้งหมดนี้ นายเป็นบ้าไปแล้วเหรอ
Fine.
ได้
I'll go by myself.
งั้นฉันไปเอง เนโรก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Devil May Cry ห้า part ที่สิบแปดแล้วผม โอ้โหในนางเอโอ้ไม่แปลกใจหรอกเราก็เรากดเล่นกดท่าซินเนี่ยไม่ใช่ท่าอื่นเลย โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยว part ต่อไปก็จะรีบๆทำแล้วกันนะครับผม เพราะว่าเราก็จะใกล้จบเกมนี้แล้วเนาะอืมก็สำหรับ part นี้ก็ใครที่ชอบก็สามารถที่จะไลค์แชร์หรือกดติดตามหรือคอมเมนต์มาได้เลยครับว่าอยากให้ผมทำอะไรนะครับ ถ้าเกิดว่าผมสนใจก็อาจจะหยิบมาทำให้นะครับผมสำหรับตอนนี้ผมขอตัวไปแล้วครับผม สวัสดีครับ